คือป้ายแล้วครับ เห็นไหม นครไทยศรีสิบสองกิโล กาญจนบุรีเจ็ดสิบหกกิโล ป้ายปักหมุดบอกตรงนี้แล้วครับ อ่าพี่เบิร์ตถ่ายหน่อยเอากล้องพี่เบิร์ต
หันหลังก่อนหันหลัง
หันหลัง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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถจอดก่อนเอารถจอดก่อน ครับก็จะมีป้ายบอกนี่แหละครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ป้ายบอกระยะทางก็คือนครชัยศรีสิบสองกาญจนบุรีเจ็ดสิบหกก็คือไปทางโน้นนะครับ จากนี้ไปนู้นกาญจนบุรีเจ็ดสิบหกกิโล นะครับก็จะเป็นป้ายบอกระยะทาง ก็ตามนี้ฮะตามเนี้ยที่เบิร์ตกำลังทำเนี่ยครับป้ายเนี่ยครับ ป้ายมาถ้ามาทางโน้นก็มาจากบางใหญ่ บางใหญ่ อันนี้คือป้ายบอกระยะทาง โอเค
เดี๋ยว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 ตัวอยู่นิ่ง
โอเคครับ เบิร์ตกำลังถ่าย เนี่ยโอเคอ่ะใครถ่ายให้ไปเบิร์ตผมถ่ายวิดีโออยู่
เซฟี่เซฟี่เซฟี่
อ่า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 เซฟี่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  เอาเซฟี่เซฟี่ โอเคครับ อันนี้ก็
เอาลงตรงกลางใช่ป่ะ
อ่าในการก็จะไปทางนู้นไปจากบางใหญ่นะครับ ไปบางใหญ่นะครับ บางใหญ่ก็เป็นบริเวณโดยรอบ ฝั่งนี้ก็จะไปทางกาญจนบุรี ก็คือเนี่ยครับที่มีป้ายบอกนี่แหละครับ กาญจนบุรีจากเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสิ้นสุดตรงนี้ เดี๋ยวผู้รายงานก็ขอทริป ปั่น YouTube เตย YouTube เพื่อสุขภาพไปแค่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ